ทำยังไงดีลูกร้องไห้ไม่หยุด มีวิธีไหนช่วยรับมือลูกร้องไห้ไม่หยุดบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ช่องพี่กัลนมแม่นะคะ เป็นช่องที่ให้สาระความรู้เรื่องของการดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด หลังคลอด การเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหานะคะ เรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ สามารถปรึกษาพี่กัลมาได้เลยค่ะ ใน YouTube นี้นะคะพี่กัลนมแม่และช่องทางเพจ @พี่กัลนมแม่ค่ะ ในการเลี้ยงดูทารกนะคะ ต้องยอมรับว่าปัญหาการร้องไห้ของลูกน้อยนั้น เป็นปัญหาใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้จะใช้เทคนิคอย่างไรนะคะ ในการรับมือกับการที่ทารกร้องไห้ไม่หยุดนะคะ ในวันนี้นะคะพี่กัลก็จะมาบอกถึงเทคนิคค่ะ ที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ สามารถรับมือกับทารกที่ร้องไห้ไม่หยุด ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ สำหรับลูกน้อยวัยแรกเกิดถึง 3 เดือนนั้น คุณพ่อคุณแม่จะต้องทราบก่อนนะคะ ว่าการสื่อสารของทารกนั้นก็คือการร้องไห้นั่นเองค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วลูกน้อยนะคะ จะร้องไห้อยู่วันละ 1-4 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ เหตุหลักๆที่ทำให้ลูกน้อยร้องไห้นั้นก็คือ หิว ปวดท้อง ปวดท้องอืดปวดท้องฉี่ ไม่สบายท้อง ท้องอืด และก็ง่วงนอนค่ะ วิธีการแก้ปัญหาเรื่องลูกน้อยร้องไห้ไม่หยุดนั้น คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยดูแลนะคะ ไม่ให้ลูกน้อยเกิดปัญหาดังกล่าวค่ะ จะได้ไม่ทำให้เกิดปัญหาทารกร้องไห้โยเยค่ะ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ พี่กัลก็มีเทคนิคค่ะ มาฝากดังต่อไปนี้ค่ะ เทคนิคแรกค่ะ อุ้มลูกน้อยนะคะ ไว้ในอ้อมกอดค่ะ หน้าของลูกนะคะซบอยู่กับหน้าอกของคุณแม่ คุณแม่ก็โยกตัวเบาๆนะคะ นั่งเก้าอี้โยกหรืออุ้มลูกน้อยเดินไปมาค่ะทำให้ลูกน้อยรู้สึกเพลิดเพลิน แล้วก็หยุดร้องไห้ได้ค่ะ เทคนิคที่ 2 ค่ะ การอุ้มลูกน้อยในท่าซูเปอร์แมนค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จับลูกน้อยนอนคว่ำนะคะ ในท่าแบบนี้ค่ะ คล้ายซูเปอร์แมนนะคะ จับให้อยู่นะคะ อย่าให้หลุดมือค่ะ
เอาบริเวณช่วงอกลูกนะคะ พาดไปกับท่อนแขนของคุณแม่ แล้วก็เคลื่อนไหวนะคะ อย่างช้าๆค่ะ ในกรณีที่น้องตัวไม่ใหญ่มากหรือคุณพ่อเป็นผู้อุ้มนะคะ สามารถใช้ท่านี้ได้ค่ะ โดยให้ลำตัวน้องพาดไปกับท่อนแขนของคุณพ่อ ใช้มือนะคะ ประคองบริเวณ ศีรษะของลูกค่ะ แล้วก็แกว่งไปมาเบาๆค่ะ
การอุ้มแบบนี้จะทำให้น้องรู้สึกว่ากำลังลอยตัวอยู่ในน้ำเหมือนตอนที่อยู่ในครรภ์ที่ลอยตัวอยู่ในน้ำคร่ำก็จะทำให้ลูกน้อยสงบลงได้ค่ะเทคนิคที่ 3 ค่ะ การห่อตัวให้กับลูกน้อย เป็นวิธีการที่ทำให้ลูกน้อยรู้สึกอบอุ่นนะคะ เหมือนอยู่ในท้องมารดาค่ะ โดยการห่อตัวจะต้องไม่แน่นเกินไป และก็ให้ลูกน้อยสามารถขยับแขนขยับขาได้ค่ะ เทคนิคที่ 4 ค่ะ การนวดสัมผัสลูกเบาๆนะคะ การนวดสัมผัสลูกนะคะ นอกจากช่วยให้ลูกน้อยหยุดจากอาการร้องไห้แล้ว ยังช่วยกระตุ้นระบบประสาทของลูกน้อย และเป็นการส่งผ่านความรักความอดอุ่นของคุณพ่อคุณแม่สู่ลูกน้อยได้ดีค่ะ เทคนิคที่ 5 ค่ะ ใช้เทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจค่ะ แล้วเทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ มีอะไรบ้างเพราะบางครั้งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อาจนึกไม่ออกค่ะ เทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ การเช่นนะคะ การเอาของเล่นที่มีเสียงดังกุ้งกิ้งนะคะ มาหลอกล่อลูกนะคะ การเล่นจ๊ะเอ๋นะคะ คุณพ่ออาจจะอยู่ข้างหลังคุณแม่ค่ะ แล้วก็เล่นจ๊ะเอ๋กับลูกน้อยได้ การเล่นกระจกเงานะคะ ก็ช่วยได้ค่ะ ให้เอากระจกเงานะคะ มาให้ลูกเห็นหน้าตัวเองค่ะ ลูกอาจจะงงๆนะคะ ว่าเอ๊ะใครอยู่ในกระจกก็ทำให้หยุดร้องได้ การพาลูกน้อยเดินเล่น แล้วก็ชี้ให้ดูสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจนี้ก็จะทำให้ลูกน้อยสนใจสิ่งอื่นๆค่ะ แล้วก็ลืมไปว่ากำลังร้องไห้อยู่ค่ะ เทคนิคที่ 6 ค่ะ ร้องเพลงหรือว่าพูดกล่อมลูกนะคะ น้ำเสียงของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นท่วงทำนองค่ะ ก็จะช่วยดึงดูดความสนใจของลูก เทคนิคที่ 7 ค่ะ การใช้เสียงสีขาวค่ะหรือ voice nail ค่ะ เสียงสีขาวนะคะ เช่น เสียงไดร์เป่าผม เสียงเครื่องดูดฝุ่น เสียงพัดลมนะคะ เสียงที่อื่นๆนะคะ ช่วยดึงดูดความสนใจของลูกได้ค่ะ พี่กันทำคลิปเสียงไดร์เป่าผมไว้นะคะ เดี๋ยวพี่กันจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ มีหลายท่านใช้ได้ผลค่ะ เทคนิคที่ 9 ค่ะ ถ้าทำทุกวิถีทางแล้วนะคะ ไม่สำเร็จค่ะ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยที่ว่านี้ก็คือจุกหลอกนั่นเองค่ะสำหรับจุกหลอกนะคะ ก็พี่กันจะแนะนำให้ใช้หลังจาก 1 เดือนไปแล้วนะคะ ต้องเลิกจุกหลอกก่อนน้องอายุ 1 ขวบนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ การใช้จุกหลอกเพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะทำให้ลูกน้อยเลิกยาก และก็จะส่งผลเสียนะคะ ต่อบุคลิกภาพและช่องปากของลูกค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับ 9 เทคนิคนะคะ ที่ทำให้ลูกน้อยหยุดร้องไห้ที่พี่กันเอามาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองปรับใช้กันดูนะคะ เด็กแต่ละคนนะคะ ก็ชอบคนละเทคนิคชอบไม่เหมือนกัน ต้องหาจุดของลูกให้เจอค่ะ ว่าจะวิธีไหนนะคะ ที่จะทำให้ลูกน้อยหยุดร้องไห้ได้ค่ะ พี่กันเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเผชิญปัญหาลูกน้อยชอบร้องไห้ไม่หยุดอยู่นะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องหาสาเหตุด้วยนะคะ ว่าลูกน้อยของเราร้องไห้จากอะไรค่ะเพราะเราจะได้แก้ที่ต้นเหตุค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ พี่กันอยากฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ